I can't stand the rain. It's coming down, won't stop till I'm drowned out. But I found my way.
สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมในรายการ Classic Gamer นะฮะ เกมที่เราชมก็คือ Bully นะฮะเกมดีกันต้องโลสปีก
จะพูดเร็วทำไมเนี่ยโอเคฮะ หลังจากความเร็วตอนที่แล้วก็เด็กชาย ชื่ออะไรวะ status โอเค ผมโดนอะไรเนี่ย ชื่ออะไรวะ ผมจะเรียกว่านายไผ่กัน นายไผ่โอเค ไผ่ฮอร์โมนนะแอะ จะทำทำไมเนี่ยโอเคหลังจากความเร็วแล้วนายไผ่ได้โดนพ่อได้โดนแม่ใจร้ายกับพ่อหัวหมิงทิ้งนะครับ นายไผ่ก็ได้อยู่โรงเรียนแบบโดดเดี่ยวเดียวดายเท่าตรีนะฮะดูปลอดภัยเป็นไหมครับไม่ใช่ โอเค ทำอะไรวะ ไป ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลานะก็เป็นเด็กเรียนไงโอเค start mission กันดีกว่าก็ ทำได้ที่แบบทำนะพวกแคสเกม
Go on, Petey.
ก็
Go cry to the teacher.
ช่ วยเหลือ
Tell them I was nasty.
สิ่ง เล็กๆน้อยๆ
Shut up, Gary. You're such a jerk, man.
นั่น little
Oh, am I, Petey?
girl ก็เด็กน้อยนะ
Oh, you're so
แต่ไม่เจอ
cutting. I'm really upset.
โอ้มีการหมายหัวประธาน
Actually, I think I'm gonna go cry.
เกี้ยเราจะข้ามไปนะ
That'll be
โอเค โอเค ครับโอเค
Watch it.
ก็ตอนนี้นะโอ้วิ่งครับวิ่งแล้วครับ
It is.
ตอนนี้หมดชั่วโมงเรียนนะตอนนี้เราคือว่าเราต้องไปหา โอ้โหมีเรื่องมีเหลือง
Does he like to go in his own pants?
มึง มีเหลืองกับใครมีเหลืองมีเหลืองโอ้โดน มีเหลืองกับใคร เฮ้ยมึงอย่าพุ่งโอ้ยโดนกู มีเหลืองมึงมีเหลืองมึงมีเหลืองผิดคนแล้ว มีเหลือง มีเหลืองผิดคนแล้วไอ้หนู ไม่ยอมไม่ยอมเดี๋ยวเราทำการทักทาย โอ้ยเชียร์กันเล็กหนาเนี่ยไป โอเค โอ้ยโอ้ยถ้ามีเสียงอะไรก็ขอรบกวนขอโทษ เว้ยหูตาเว้ย โอ้ยโอ้ยโอเคให้มันจัดการไปก็เข้าจดตรงนี้ยังนะ เอาเฮ้ย ไม่ได้ อัดเลยแม่งตายหมู่ ตายหมู่ไปเลย กินมังคุดอยู่มันเปรี้ยวจังเลย โอเค ก็ตอนนี้อุปภาพ ก็ตามจริงนะผมจะเล่นใน PS2 ไง PS2 อ่ะเมื่อก่อนไง
Where is this dirty old perv?
You know,
จำได้ ว่าเล่นไม่จบนะ
you're not very nice, Gary.
มาเล่นในคอมดีกว่า
And you're a loser, Petey.
จะเอาแบบยาวๆนะครับ
One of life's unfortunates.
ไปเก็บไป
Whoa! Holy...
เย็นลง
<laughs>
ทำอะไรใน นี้วะ
So I guess the rumors are true, Jimmy.
ขอรบกวนนิด หน่อยนะ
Your dad does live on campus.
แม่
You jerk!
เฮ้ย
Ow!
ไป คนไม่ รู้จัก
Let's leave this guy to his welfare payments.
นี่ไป ตี
Come on, let's get out of here.
ต่อยแม่ง ไปไหนกัน ไป
Just get out of here, kid.
Why should I?
Because otherwise I'll kill you.
มาทำ อะไรอีไผ่
What's your problem?
รู้ชื่อกูได้ไงไม่ใช่
<laughs> That's a long story.
ไม่ไปกูจับมึง
You got any liquor?
ดูก่อนขอดูลาด เราอ่ะ
No, I'm 15.
Well,
ทำอะไรกู
what about drugs?
จะ
No!
ทำอะไรกูจะเอามึงไปเ
Then why shouldn't I kill you?
All right then, tough guy, kill me.
ผา ไม่ ฮะ ทำเลยทำเลยทำ เลย
You know what, kid? I like your style. You got guts.
เด็กแม่งกล้าแล้วมึง โอ้โอเคไป
When I was on that ridge in Korea.
หาอะไรเนี่ย ทรานซิสเตอร์เหรอ เด็กไม่เดเด็กไม่เด เด็กไม่เดต้องเจอแบบนี้เปียหลับครับ มันไส้พวกนี้นะตอนที่ว่าผมมาทำภารกิจแรกๆนะแม่งไล่ตีนะ
This ought to do the job.
ไอ้
Go off that sweet.
หือหลับหลับกูไอ้ซ่าหลับหลับ หลับกูหลับ หลับกูโอเค ไหนมึงเพื่อนมึงโดนตีมึงไม่สนใจ ขึ้นมาโอเคเพื่อน เราเพื่อนกันนะเพื่อนนะ เฮ้ยใจเย็นโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นกูขอเก็บขึ้นก่อน เก็บก่อนเก็บไงเก็บ
This'll make me look tough.
ไอ้หนูมึง นอนไปนอนยาวนอนให้ยาวนอนให้ยาวนอน ไปเก็บจานร่อนมาเอา ทำไม ไปเก็บจานร่อนมา ปีนหนีปีนหนี โจโจ้โอ้ย รู้ได้ยังไงอ่ะรู้ได้ยัง ไง เราแก้ให้มันกลัวดูนะ มันได้ไปบอกไม่ได้ว่าไอ้ไผ่แกล้งออกมา เกิน
You think you're so cool?
รู้จักปีนบันไดก็ยังดีเคาน์เตอร์ นี่เช็คขา เก็บเยี่ยม
Here.
โอ้ยทำมัดกันเนี่ย ไก่ชิบหายไม่ได้ ทำอะไรของกู อุ้ยไอ้โชว์สาวครับอุ้ย โทษโชว์สาวโอ้ยโชว์สาวโชว์สาวกันเดียว โชว์สาวไปต่อยสาวโอ้ย ขึ้นเราเข้าโอเค ลง เอาของมาส่งแล้วลง เฮ้ย
Thanks, kid. You're one of the good ones. I learned this one from this crazy guy I surfed with.
ลง ลงทำอะไรผม
Okay, he was lots of.
ค้างเหรอ ประคัด
Never made it on the
คัดวะ คัด
Yeah, you get better.
ลุ งสอนวิธีการต่อยนะ
All right, come back sometime, but not too early.
เรื่อง ไอ้ ไผ่ ตายเลย
Scared of an old
ลุงเฮ้ยอะไรลุงอะไรน้อง
Don't forget to bring me a transistor when you come back.
ลุงบอกว่าผมก็มีวิชาแค่นี้ไอ้ หนู ลุงแม่งลุงใหญ่กูเจอนะลุงนะ เจอแล้วกูก็สลบเลยลุง ไปฮะนอนกันดีกว่า ไอ้พวกนี้กวนตีนถึง ทำอะไร
Hey, I'm breathing here.
รู้นะทำอะไรทำอะไรรู้รู้นะรู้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  รู้รู้
You're an idiot, you know that?
อัปเปอร์คัตครับ ครับ
Now don't make a big deal out of this.
เฮ้ย เฮ้ย มึง ไม่เอาเราจะไม่ใส่ปากนักนะ เปี้ยวอุ้ย เป็นกระเบ้งวิ่งแล้ว สามน้อง
Hey, I'm Jimmy. I'm your type.
ไป
I like you, Jimmy, but I probably shouldn't.
คุยถึงใกล้กับพี่ไหมจ๊ะ
You know.
วิ่งทำไมดอก พี่ดูดิไม่พี่ห้องไหมจ๊ะ ไอ้ดี เท่เตรียม
How's it going?
บอกไอ้สัส
And how does this day find you?
รู้สึกว่าเอ้ยไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์ ไอ้ยักษ์ครับพี่น้องไอ้ยักษ์ครับ เอ้าเฮ้ย เฮ้ยนี่ผมตาฝาดเหรอ เฮ้ย โอ้กูไปละโรงเรียนที่ไม่แปลกไอ้ยักษ์หายทั้งตัวทำไมไม่เห็นวะไปไปไปวิ่งเลย อีไอ้ยักษ์ ไปเลยไผ่เจอดีก็ไผ่เอ้ย นอนดีกว่าไผ่ ไผ่ต้อง save นะ save ไหมตอนนี้ save content ก็เกมนี้ก็จะเป็นแบบ GTA นะครับแต่ว่ามันน่าจะมาก่อน GTA เฮ้ยหนู มาได้ไง หนูจ๊ะ หนูมึงอ่าใช่หนู เอ้า ยิงตัวโน้นแม่งโดน
You're scaring me. I don't want any trouble, okay?
ไอ้ดีโอ้โหไปทำหน้าเราโอ้
Hurt me, please don't.
เป็นแกนะ หลับครับ แล้ว ไม่เข้าใจนะทำไมต้องมาเล่นกลางเรื่องทุกทีเลย หลุมรุ่นลงลง
Fight me,
นะ
You really
ทำอะไรในที่นี้เนี่ย ออกไป หัวขมำ หัวขมำหัวขมำ ลูกเตโลกโลกโลกเตดูดิดู เอ๊ะ
Anyone want a piece of this?
ไปเว้ย งงอะไรฮะมองอะไรกู
Amazing. How are things? How's it hanging?
Different whiskey ว่าอะไร
Sorry.
ไอ้นี่คงจะ
<laughs> Sorry about that.
ล้อไอ้ตุ๊ดไอ้ตุ๊ดมึงดูสุดทีอะไรไอ้ใช่มันคงจะง้อนะแต่เขาก่อนให้มันไปด่า
Out.
โอ้โหอย่างแนวโอ้โหถือ โอ้อะไรเปล่า
Really need to beat
กูไม่ว่านะ ไอ้เดี๋ยวกูตีหลับเลยเดี๋ยว เอ้ยเอ้ยไอ้อ้วน
My cover was blown.
กูอะไรวะถือไม้
Tell Mom about that at all.
โอ้ ถือไม้แค่นี้ไม่
She'd be so mad.
อ่ะวิ่งอ่ะวิ่งก่อน นั่นนะ เฮ้ยบุชกี้อ๋อให้ไปช่วยบุชกี้เหรออ๋อมันคงจะแบบว่าเพื่อน
Come on, Bucky, fight back!
ทำไม้โอ้ยโอ้ยบุชกี้ตอรี่โอ้ยไอ้เชี่ยตีบุชกี้
I thought
ตอรี่ทีบุชกี้อย่าเพิ่งฆ่ากูนะโอเค
Bucky, you're pathetic.
แรงจัดโอ้ย เชี่ยเชี่ยละเชี่ยละเชี่ยแล้ว
Look at the we go! All right, idiots, let's go.
เชี่ยแล้ว โอ้ยซอยแหนซอยแหน เอ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ พี่ใจเย็นไม่น่าไปตีเลยบุชกี้มึงออกไปห่างๆมึง บุชกี้มึงหลับไปมึงโอเค นี่ตามมา อ่ะ โอเค บุชกี้บอกหากัน นี่ บุช กี้บุชกี้วิ่งฮะโอเควิ่งก็วิ่งวะ
This'll come in handy.
อย่ามีนะโอ้ยบอกว่าอย่าโอ้ยอย่าตีบุชกี้บุชกี้มึงจะตาย โอ้ มีข้างไหนที่กูทำอะไรไม่เฟล เฮ้ยพวกเสื้อขาว อย่าให้เราเจอนะ ลูกกวาดโอเคไปเลี้ยงชาอะไร เชื่อมิด เชื่อที่ มอง
It's disgusting.
ทำตีนอะไรเฮ้ยตัวเฮ้ยนึกว่า โอ้ย แย่โอ้ยแย่โอ้ยแย่ตายไอ้ไม่ตายหรอกโอเคนี่คือทางลัดนะฮะแต่ว่าจะโดนโอ้ย
Why does it
I hope you enjoyed it
โดนลิฟของ
always rain all the time?
as much as I did.
เพราะวิชาเคมีนี่เอง
Please go to your lab stations.
โอเค ครูแม่งมาครู อ้าวคุณครู
Don't get too creative now, and for God's sake, don't eat anything.
หาย ครูครับไปไหนแล้ว ไม่ไหวกับมึงแล้ว S
Good job. Keep paying attention.
เอ้ยตอนนี้ผมก็เรียนแบบพวกนี้แหละเรียนไอ้พวกแป้นพิมพ์เนี่ยนะ ก็เกมไม่ก็ดี
Very good. Carry on.
โย
Fascinating, isn't it?
Yeah A A S yeah
You may have a career ahead of you, young man.
สองแล้ว ผ่านสองวิชาแล้ว เล่นใหม่ก็กระไรกระไรอยู่นะ
No problem.
ย่า ไม่ก็
That's how it's done.
ทดลองทดสอบทดสอบ เวนฮอลป่า เฮ้ยมึง อุ้ยอุ้ยหายแล้วไปเลยว่ะ โอ้เจ้าผมด้วยผมเป็นกล้วยตัวลังกาใครอะไอ้กอง
From me forever.
ไอ้ บ้าหรือเปล่าบ้าหรือเปล่าไอ้ชายไปละไอ้ไผ่วิ่งไผ่ ไผ่วิ่งละเอ้ยทำไมต้อง ไปหลับกู กระโดดอะ ไปแล้วครับไปไหนครับทำเพื่อนผมทำเพื่อนกูไปละ โคสิด้วยกูมันทำผม เฮีย
What's new?
Move it along, punk, before I get upset.
นะ เฮ้ย
Time for a little on-the-job training.
แม่ง สุด ไปละตีโอ้โหสุดแล้วฮะเด็กเนิร์ดนี่เราเขาเรียกว่าเด็กเนิร์ด ใช่ เห็นผู้หญิงดีกว่า ผู้หญิงดีกว่าทุกอย่างอุ้ยผู้ชาย ผู้ชายว่ะหรือผู้หญิงดีกว่า หรือผู้ชายดีกว่าหรือผู้หญิงดีกว่า ตามเองโอ้ยเจ๋ง เฮ้ยย That's best that's best แปลว่าอะไร
Give it back!
Or what?
Or, well, just give it back!
ทำไม
Are you threatening me, Metalmouth?
ไม่ได้ทำไม
No, I just give it back!
ไม่ทำไมหรอกโอ้ย
You can't just steal things from me!
โดนตบเลือดออกสุดๆเลย
Unfortunately for you, my pig ugly friend,
เลือด ออกหรือว่าท้ายจะ เห็นภาพนะ
that is exactly what I can do. In fact, I can do anything I like in this place.
ไปแล้ว ครับมันจะมาแอบดูผู้หญิง
Anything at all. Ciao, Spotty.
Give it back.
มึงไม่
And you should stay out of the girls' dorm, you little perv.
โรคจิต ทำต้นตีน อะไรนี้เนี่ย ไม่รีบไปจะ บอกอาจารย์นะ
I see you undressing me with your eyes, sicko.
ระบัดนาระบัด
You wish.
ช่วยฉันหน่อย
Please, will you help me?
นะ เรื่องอะไรของกูล่ะ
Do I have to?
Yes, it's vital.
คือว่าฉัน เอาอันนั้น
She's stolen my lab notes.
ไปอ่ะมันเอาสมุดโน้ตเป็น
Without them, I'm gonna fail chemistry and I'll never get into med school.
แฟนฉันไปนะ
Now I won't find the cure for cancer.
ตอนนี้มันแบบ ฝันนะแบบฝัน
Basically, the future of the whole world rests on those notes.
นะโดนตบ ปากแหก
What's in it for me?
ลูกมึงจะช่วยมึงไอ้สัตว์ไหนดอก
Well, if you get them back,
ก็ถ้ามึงช่วยกูกู จะจูบมึงไงไอ้สัตว์
I'll kiss you.
Ugh, that's okay.
Well,
จะจูบ แบบนี้
okay, but
ถ้าเขาไม่เอา
if you don't, I'll tell the whole school you're some kind of sad sicko who spies on girls getting changed in their dorm.
นะ เอามา จูบเลยจะ เข้ามาได้ เดี๋ยวแกว่า
Relax. One set of lab notes coming up.
เจอกับผู้หญิง ไอ้สัตว์ โอ้เชื่อตายหาอะไรเหตุแกเป็นผู้หญิงว่ะ จะเอาจูเข้าไป ไปฮะ ก็แหละโลไม่ใช่ละ Come out come out come out come out คู Come out ทำอะไรอ่ะเป็นอะไร มันเกิดจากทำไม โอ้โห
You want to start something, tough guy?
หาย ป่วยอะไรมึงเนี่ยที่เป็น ป่วย อาจารย์มาตามผมตามโอ้ยอังกฤษอังกฤษอังกฤษ อังกฤษหนึ่ง โดด ไปอะไรอย่าเพิ่งไว้ยุ่งกับกู โอ้ยนกเดี๋ยว ข้าวเมาข้าวเมา ไปแดกข้าวเมาป่ะ ข้าวเมาข้าวเมาไปแดกข้าวเมากันมา ไปเอาสมุดแล้วก็เอาสมุดให้ผู้หญิง เพื่อนผู้หญิงกลัวเพื่อนจูบ
One day I want to fight a gorilla.
เอ้ยเอ้ยมันเห็นว่าเราพูดเกี่ยวกับมันหรือวะ R G Y N นี่นะไหมยิมยิม ไม่รู้ โอ้ยสด วิ่งได้สโลว์มากเลย โอ้ย โอ้โหมึงอย่าพึ่ง จับข่มขืนเอาเลย ตำรวจมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วกูแอบตรงไหนดี ตรงไหนดีโอเคดูดิมันจะมาไหม ถ้าไม่เจอผู้หญิง เฮ้ยมึงมานี่โอ้สวยโอกาสจริงๆอาจารย์นี่โอ้ โหย กูไม่สวยโอกาสอ่ะ ยะ ก็ ยะ ขวาซ้าย ขวา ซ้าย แยกนี่ เอาใส่ลูกเหม็นเข้าไปเออแบบโน้ตโอเคครับ เอาแชมป์ให้ดูเสีย เฮ้ยโดนจริงเหรออ๋อยังอยู่ ฮัลโหลเบบี้กาย ใจเย็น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  ไปเที่ยวกันไหม มาชวน หน้าผัวเลย อย่าเพิ่งขอให้ผู้หญิงก่อน ลงวิ่งมากไม่ดีนะเนี่ย เป็นลมชักตายนะถึงก่อน เข้ามาเอาไปแดกข้าวเมากันมากเลยคุณครู กูบอกไปเลยไปเลยกูบอกไปด้วยไปด้วยเอ้ยลื่นลื่นไม่ลื่น เอ้ย
Here you go.
ไปเลยอ่ะ
Jimmy,
สื่อสารก็คือนะฮะ
thank you. You're wonderful.
Look in my eyes for a sec.
ทำอะไรไม่อยากจะทำเลยนะจูบแบบ โอเคอะไอ้ ก็คือว่าไอ้เนี่ยเดี๋ยว
Exactly as I expected.
ที่คิดว่าที่เราแต่ที่รู้ว่ามันชอบเราไหม
Jimmy comes through again.
โอ้พาไปส่งห้องเรียนหน่อยที่เกียจเดินแล้วโอ้ ครูขา โอ้ครูครับพาไปส่งห้องเรียนหน่อยครับ โจ โจ โอ้พาไปส่งห้องเรียนหน่อยรีบจับกูดิโอเค ทุบ พัสดุหรือเปล่า แค่กันมากิน
Don't they get tired of wasting my time?
You brought it on yourself, Buster!
แค่กันมากินคิวแล้วไม่คิวบอกด้วย
Ah,
ใครทักมา
hello, class. The curriculum demands that you do these vocabulary
English English โถโง่หลังกู
assignments.
โอเค
Why do you finish them here in class?
โอเคนั่งแล้ว อย่า
That way you'll have more free time.
พลังของ พลังแห่งภาษาอังกฤษ เข้าแสง อย่าโลอย่า
Good show.
M U เดี๋ยวอย่า
Well done.
M O L
I'm afraid that's not English.
เวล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  อย่า
Good one.
นี่มันนี่ บูมบูมบูมอย่ามันก็
Try again, James.
รวมบ้านพ่อเขียน เอ๊ะ อย่าวันนั้น ก็
I don't think that's in the dictionary.
อ๋อถ้ามีคำว่าเวลก็ต้องมีคำว่าเมล อย่าแมว อย่า
That has to be some sort of slang, yes?
วีโลวีโลวีโลวีวีได้ไหมวีไม่ได้ เมนเมน เมนเจอเดอ
Try again, James.
แล้วที่มี N W แมวแมวแล้วแมว รถดูดิ
Try again, James.
ไม่ได้อะ รอแล้วโลแล้วลีก เล่นยากเล่นแย่วันนี้ก็ ก็วันนี้เราเล่นกันสอนปากของพอนะ จะมาดูเกงในเด็กนี้ ติดตามชมพักหน้านะ บ๊ายบายครับ แดกไง